ก่อนการรับชมก็ฝากกด Subscribe และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สองหนึ่ง สวัสดีครับวันนี้หมีการ์ดไฟต์ deck profile ก็อย่างที่รู้หน้าโปรไฟล์ อันนี้คือจัดโนวาสายเก่าก็คือสาย Raizer ก็จากที่คลิปที่สู้กับสู้กับสายเทสไดของสายสัตเทวะรู้สึกว่ามันก็รู้สึกว่าสายเนี้ยสายสัตเทวะอาจจะไม่คล่องมือสำหรับใครหลายๆคนก็เลยเป็นแนวทางสำหรับใครที่ชอบเล่นโนวาแล้วรู้สึกว่าสายสัตเทวะอาจจะไม่โอเคก็คือของ ดี วี เอส ศูนย์ หนึ่ง หรือ ศูนย์ สอง เนี่ยนะครับ ก็คือสาย Perfect Raizer ไอสายเอ่อ Ultimate Raizer Mega Flare ครับผมก็คือสาย Raizer นั่นเอง ซึ่งเริ่มที่เกรดสามก็ใส่ ใส่ก็คือนี่ ใส่ตัว Ultimate Raizer ตัว Mega Flare ใส่ตัว Maximum Raizer ใส่ Perfect Raizer แล้วใส่ Ashura Kaiser ก็ที่จัดอย่างนี้เพราะว่า เทคที่ตัวเกรดสามตัวหลักก่อน เทคคือเมื่อเทคแรกนะครับ เทค auto เมื่อเอ่อ rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard ติดชื่อคำว่า Raizer โจมตี จ่ายสอง blast rest ตัวมัน แล้วก็ลุกตัวที่ตีกับตัวมันก็คือ ไม่รู้ทำเทคอย่างนี้มาทำไม แต่ก็ก็ประมาณนั้นแหละครับ เทคส่วนเทคสองก็จบการต่อสู้ถ้าคุณไม่มี rear guard แถวหน้าที่ stand อยู่ counter blast หนึ่งเอ่อนำ rear guard เอ้ยนำการ์ดเกรดสองที่คอ Raizer จาก soul คุณหนึ่งใบ ride ในสภาพ stand เออฮะ แล้วก็จบ turn เลือกเกรดสามติดชื่อ Raizer มา ride เอ่อในในภาพ rest ก็คือตัวนี้จบ turn ปั๊บ give ได้เหมือนกับเอ่อตระกูลทาวงทาวัตเนี่ยแหละครับ เอ่อส่วนเทคล่างมีไว้ทำไมก็คือมันจะมีตัวตัวคู่ mate มันก็ไอตัวนี้เอ่อเอ่อตอนจักรวาลที่แล้วมันเป็นคู่ Legion กัน เดี๋ยวเกรดสองตัวหลักมันเราค่อยคุยทีหลังแล้วกันนะครับ ส่วนอีกหกใบ Maximum Raizer ก็ตัวนี้เทคง่ายๆฮะ ไม่ boost ตัวมันตีบวกหมื่นก็ตัวนี้เหมาะกับการยืนช่อง Accel มากๆ Perfect Raizer ใส่สองคือถ้าสมมติไอตัวหลักไม่ขึ้น ตัวนี้ก็มันสามารถที่จะ stand rear guard ได้สองตัวก็จ่าย cost เท่ากัน ก็ดีฮะ ส่วน อาชูราไคเซอร์ใส่มาทำไม ก็มีบางทีที่เราพูดว่ายังไงเดียโดนกัก dam ก็คือในการแข่งระดับสูงอ่าเจอ deck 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 ประมาณแบบ Mega Colony deck กัก dam ให้ไม่ให้เราใช้ dam ได้เยอะอาจจะใช้ turn นึงใบหนึ่งหรืออาจจะไม่ใช้เลย ตัวชูราไคเซอร์ก็เป็นตัวที่ดีในการที่จะเจอ deck พวกนั้นครับ ก็ใส่สอง เอ่อ ส่วนวิ อ่า ส่วนเกียร์สอง มี Mega Flare ก็ต้องมี Duo Flare เทค Duo Flare ก็ถ้าสมมติไม่มี rear guard แถวหน้าที่ stand อยู่มันจะบวก สามพัน ตามเกรดฝ่ายตรงข้าม ก็ส่วนใหญ่ ภาค V van เป็นเกรดสามก็ ตีออก หมื่นแปด เทคช่อง van ช่อง rear นะครับ ตี หมื่นแปดพัน ส่วนเทคสองเมื่อจบการที่โจมตี เราสามารถเอามันเข้า soul เลือก van ห้าพัน แล้วก็ถ้าสมมติ turn นี้ dam เราไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่ สามารถหงาย dam หนึ่ง counter charge หนึ่งได้ ก็เป็นตัวที่ ตัว key หลักอีกตัวหนึ่ง ก็ ดู Mega Flare ตีเสร็จตัวนี้ก็ไปต่อได้ ตัวนี้ไวแฟง ใส่สาม ช้างใส่สอง แล้วก็ตัวนี้ใส่สองโอเค ไล่กันทีละใบ ตัวนี้ ของสามัญโนวาสมัยใหม่ ก็ ไม่ต้อง เอ่อ เทคก็ เอ่อ ถ้าอยู่ช่อง van ตี hit blast หนึ่งจั่วหนึ่ง อีกเทคหนึ่งเมื่อตี ทิ้งหนึ่ง stand rear guard เราหนึ่งใบ ก็ ไม่จ่าย blast เพื่อลุก rear เก่ง ก็ ใส่สาม อาจจะใส่เพิ่มกว่านี้ก็ได้ ช้างของ promo ก็ไว้สำหรับตัวโถเทคเมกาแฟร์นะครับ มันทำให้ van ตีแรงขึ้นหมื่นหนึ่ง ตัวนี้ใส่ทำไม ก็ มันมีไว้สำหรับ เอ่อ เรียก ตัว เอ่อ มีตัว ตัว ตัว ตัวเริ่มนะครับ เกรดศูนย์ ตัว Raizer ไว้สำหรับเป็นทรัพยากรไว้สำหรับ van ก็ใส่สอง ถ้าแต่ใบนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วแต่คนแล้วแต่ list นะครับ โอเค ตอนนี้เริ่มที่เกรดหนึ่ง อัมโทเกียไรเซอร์ เทค van ลงมา เอ่อ เอา ไอตัวไรเซอร์เกรดตัวเริ่มลงมาในช่อง R ตัวไหนก็ได้ ส่วนอีกเทคหนึ่งเทคช่อง rear once per turn main กดที่ main counter blast หนึ่ง blast หนึ่งนำ rear หนึ่งใบเข้า soul เอ่อ call การ์ดติดชื่อไรเซอร์เกรดบวกหนึ่งออกมา ก็คือสมมติเอาเกรดศูนย์เข้า soul เอาเกรดหนึ่งลงมาอะไรเงี้ย แต่ตัวที่ลงมาต้องติดเทคไรเซอร์ อันนี้เปิดห้าเกรดสามรู้ๆกัน ก็ตัวนี้ดี ยืนหลัง van ก็ได้ หรือยืน ตรงกับ Dual Flare หรือตัวไหนก็ได้ครับ เพราะว่าเทคบนคือเห็นลุกตัวเองบวกห้าพัน ตีตีออกสิบสามเก่งดี อันนี้ใส่มาทำไม จริงๆ ตัวนี้อาจจะใส่ตัว เครดอร์เมคานิกก็ได้ที่มันเห็นการยิงแล้วมันหงาย dam ตัวนี้ text soul blast สองหงาย dam ตัวเองบวกสามพันถ้า boost ถ้า boost ตีแค่ van ตัวนี้ก็ไว้สำหรับเอ่อบางจังหวะ soul เราเหลือ ก็ตัวนี้ก็ไว้สำหรับหงายหงาย soul แล้วกด text van ได้ ส่วนตัวนี้ key หลักได้อีกใบหนึ่งเป็นท่าปิดที่ดี แมว เทคคล้ายภาคเก่า ก็คือเมื่อเห็น unit ที่โจมตี van ไม่ hit soul blast หนึ่งตัวนั้นบวกสามพันถ้าสมมติถ้าตัวที่ชี้เป็นเกรดสองต่ำกว่า stand มันก็คือ สามารถ stand van ได้ ดี ก็อย่างต่ำสองอาจจะใส่สามหรือสี่ก็ได้ ก็ดีครับ ส่วนตัวเริ่ม Battle Raizer ฟิกสายนี้ฟิก Battle Raizer ส่วน trigger ก็อันนี้ผมจัดมาเล่นๆขำๆก็คีสิบโดยเอ่อไอคีนี่ผมหาแทนไม่ได้ก็เอาคีพรีเมียมไป ก็ใส่คี Sentinel สอง deck นี้ถึงจะมีมือ แต่เน้นมือไว้กัดเล่น คี Sentinel ดีในหลายจังหวะ ไม่ต้องทิ้งมือ การ์ดก็พอได้ ดอพีจีสองก็ขึ้นมือก็ดี ลง dam ก็ได้มือ การ์ดบาง clan ที่ตีแรงแบบสุดๆ พวก clan สาย protect หรือสาย force ก็ห้อยไว้สักสองใบฮิวเกตสามก็ประมาณนี้ ก็อันนี้คือบอร์ดที่เป็น perfect มี Maximum Raizer หนึ่งตัว มีช้างหนึ่งตัว มีนี่หนึ่งตัว โอเค พอเริ่ม Battle Phase เราเอา Maximum ตี พอตีเสร็จ text ของไอ้ตัวนี้ครับ text ของ Mega Flare จ่ายสอง blast rest มัน แล้วก็ลุกทั้งสองตัว เทคของช้างครับ เมื่อมี unit stand ทำให้ vanguard กับตัวมันบวกหมื่นครับผม เทคตัวเกรดสาเกรดเอ่อเกรดเกรดหนึ่งนะครับ ตัวมันบวกห้าพันอือฮึโอเค ตีที่สองครับ Perfect Raizer ตีอีกทีหนึ่งสองเจ็ดตรงนี้หมื่นเก้าบวกห้าสองหมื่นสี่ เอ่อ หนึ่งสองสามสี่สี่ wave แล้ว wave ที่ห้า ตี ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเกียร์สามตัวนี้จะได้บวกก็มาเป็นหมื่นแปดหมื่นแปดบวกหมื่นสาม สามหมื่นหนึ่ง ปฏิเสธ เอาเข้า soul vanguard บวกห้าพันแล้วก็ถ้าไม่มีงาน dam หงายได้ dam ได้ counter charge หนึ่ง wave ที่หกตี สองหมื่นเจ็ดพัน vanguard เช็คได้ trigger first check ไม่มี second check ไม่มี text vanguard นะครับผม จ่ายหนึ่ง blast เอาโดฟแฟร์จากใน soul ride text ตีอีกรอบหนึ่ง ก็ หนึ่งหมื่นแปดพันเช็คได้ trigger ปุ๊บ ถ้าสมมติไม่ hit text ของไอตัวแมว soul blast หนึ่ง ลุกตัวมันบอกสามพัน แล้วก็ตี อันนี้ wave หกอันนี้ wave เจ็ด ก็หมื่นแปดบวกสามพันสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งบวกหกสองหมื่นเจ็ด แล้วได้อีกได้หนึ่งคีอะไรเงี้ยครับ ก็ประก็ combo ก็ประมาณนี้พอเสร็จ ก็ ride เป็นเดล megaflare ก็ แล้วเราก็ได้หนึ่ง Accel แล้วก็เราจะได้จั่ว ก็ combo ของ deck นี้ก็ประมาณนี้ก็คือ ก็ถ้าถ้าสมมุติเรามีสอง dam แล้วเราเรา ride มันเป็นตัวแรกแล้วเรามีมือประมาณเนี้ย ก็สามารถที่จะทำ damage ได้เยอะอยู่ครับ